ถ้าเราเกิดหกล้มหรือว่าเล่นกีฬาแล้วเกิดอุบัติเหตุฟันหลุดออกมาจากเบ้าฟันเนี่ยหลุดออกมานอกปากเลยนะครับเราจะทำยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบครับ ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุระหว่างเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยกระแทกจนฟันหลุดออกมาจากเบ้าเลยนะครับเราจะทำยังไงดีก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องตั้งสติก่อนนะครับฟันหาฟันซี่นั้นให้เจอหลังจากนั้นก็ทำความสะอาดการทำความสะอาดเนี่ยให้ใช้น้ำสะอาดนะครับอาจจะเป็นน้ำประปาก็ได้นะครับทำความสะอาดอย่างเร็วๆหรือว่าอาจจะล้างด้วยน้ำนมที่สำคัญก็คือเวลาจับฟันที่หลุดออกมาเนี่ยให้จับที่ตัวฟันนะฮะอย่าจับที่รากฟันเพราะว่าอาจจะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณรากฟันเนี่ยได้รับความกระทบกระเทือนแล้วก็ไม่สามารถที่จะใส่กลับไปได้นะครับเวลาทำความสะอาดก็อย่าถูนะครับแค่แช่แช่ล้างๆเอาไว้ก็พอแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็รีบไปพบทันตแพทย์แต่ระหว่างนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องอมฟันไว้ในปากนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คืออมฟันไว้ในปากหรือว่าถ้าเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็อาจจะหาภาชนะ เล็กๆนะครับหรือเป็นถ้วยเล็กๆสักใบหนึ่งนะครับใส่นมเข้าไปที่เป็นนมจืดนะครับแล้วก็แช่ฟันไว้ในนมจืดนั้นนะครับนมจืดเนี่ยจะมี พี เอช แล้วก็มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยที่ใกล้เคียงกับร่างกายของเรานะครับทำให้สามารถที่จะเก็บฟันระหว่างที่เรารอไปพบทันตแพทย์ได้ระยะเวลานะครับก็ต้องรีบหน่อยนะครับต้องใช้เวลาภายใน สามสิบ นาทีนะครับต้องไปพบทันตแพทย์ให้ได้เมื่อพบทันตแพทย์แล้วเนี่ยคุณหมอก็จะดูว่าเราจะใส่ฟันซี่นั้นเนี่ยกลับไปในเบ้าฟันได้ไหมนะครับส่วนใหญ่ก็จะใส่ได้นะครับถ้าเกิดมาหาทันทีคุณหมอก็จะทำการใส่ฟันเนี่ยกลับเข้าไปในเบ้าฟันอาจจะฉีดยาชาให้ก่อนนะครับเพราะว่า บริเวณที่ฟันหลุดออกมาเนี่ยก็ต้องเจ็บแผลเป็นธรรมดานะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะใช้ลวดนะครับลวดเส้นเล็กๆแล้วก็ยึดฟันที่หลุดออกมาเนี่ยติดกับฟันข้างเคียงหลังจากนั้นเนี่ยนะครับรอให้แผลหายนะครับหลังจากที่แผลหายแล้วเนี่ยฟันซี่นี้ก็จะต้องได้รับการรักษารากฟันและสังเกตอาการต่อไปนะครับความสำเร็จในการปลูกฟันที่หลุดออกมาเนี่ยกลับเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มากนักนะครับอาจจะมีโอกาสแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยครับก็อย่าตกใจไปนะครับเราสามารถมีวิธีการในการทดแทนฟันที่สูญเสียไปได้เนี่ยด้วยการใส่รากฟันเทียมแทนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นความรู้เบื้องต้นในกรณีที่ฟันหลุดออกมาจากเบ้าฟันหากเราเกิดอุบัติเหตุระหว่างเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับความรู้ดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดตามได้กับ Yimsuay Channel นะครับกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ